ครับทุกคนครับก็โอ้วันนี้ฝนตกฮะ ดูภูเหล็กไฟนะฮะ โอ้โหขึ้นมาเลย อันนี้คือบ้านกกอกเนาะ ฝนตกนะครับทุกคน โอ้โห อ๋อ ตรงนี้ก็ นี่คือบริเวณหน้าบ้านนะฮะ คุณยายก็นั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน อ่ะ พาทุกคนมาดูบรรยากาศฝนตกวันนี้คิดว่าแดดจะออกนะฮะ เห็นแดดจ้าตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่า พอถึงเที่ยงเนาะ ไม่รู้ฝนมาจากไหนฮะตกเฮ้อเลยนะฮะตอนนี้ ค่อนข้างแรงอยู่ อันนี้ก็วันที่สามของการกักตัวครับทุกคน อยู่บริเวณบ้านนะฮะ นะโอ้นะ พาทุพาทุกคนมาดูบรรยากาศฝนตก สดชื่นครับ หายใจเต็มปอดเลย อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวครับทุกคนตอนนี้กักตัวนะกักบริเวณนะ อ่าอากาศดีโอเคเลยนะครับ ไม่ร้อนเนาะ แต่ว่าถามว่าอากาศกลางวันร้อนไหมไม่ร้อนครับระหว่างที่นี่ก็ถือว่าไม่ร้อนเนาะอากาศเย็นสบายดูร่มรื่นดี อยู่ใกล้ภูเขาอยู่ใกล้ต้นไม้ ขอบคุณกำลังใจครับทุกคนครับ อันนี้ก็เป็นห้องพักนะฮะ ห้องพักนะฮะ ก็ เตียงนอนนะฮะ เป็นเตียงใหม่เนาะก็ขอบคุณ คุณสุกมลนะครับที่ซื้อให้เนาะไว้นอน ก็นอนหลับสบายเลยครับ ขอบพระคุณคุณสุกมลด้วยนะครับที่ซื้อเตียงให้เนาะ ก็ระหว่างนี้ก็ กักตัว แล้วก็รักษาตัวเองด้วยเนื่องจากเพิ่งหายป่วยนะขอบคุณทุกกำลังใจครับขอจบคลิปนี้ก่อนครับสวัสดีครับ ฝนตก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 นะครับ